ถ้ามีเงินก้อนอยู่แล้วทำไมไม่จ่ายให้มันจบไปเลยตั้งแต่แรก
ว่าเรากำลังเสียโอกาสในการเอาเงินไปต่อยอดไง
แล้วการที่ผ่อนอ่ะมันยังมีค่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเป็นล้านเลยนะ
ใช่เสียดอกเบี้ยเป็นล้านแต่เงินต้นพี่เอาไปหาเงินมาให้มันงอกเงยได้มากกว่าล้านไง
ผ่อนรายเดือนหรือว่าจ่ายเต็มฟ้าเลือกจ่ายเต็มค่ะ เพราะว่าการเลือกที่จะจ่ายเต็มอะสมมติเรามีเงินก้อนอยู่แล้วทำไมเราไม่ลงทุนกับการจ่ายไปให้มันหมดหนี้หมดสินไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องว่ามีดอกเบี้ยเพิ่มหรือว่าในอนาคตเราจะมีปัญหาหรือ crisis อะไรเกิดขึ้นทำไมเราต้องไปนั่งคิดถึงอนาคตแบบไปรอว่าเงินในอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือว่าอนาคตตกงานขึ้นมาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าแต่ละเดือนไม่มีเงินค่าผ่อนแต่ละเดือนเราจะทำยังไงต่อถ้าเราจบไปเลยตั้งแต่แรกถ้ามีเงินก้อนอยู่แล้วทำไมไม่จ่ายให้มันจบไปเลยตั้งแต่แรกอะคะ
เพราะถ้าเรามีเงินสามล้านเราเอาไปซื้อบ้านเงินสดสามล้านแปลว่าเรากำลังเสียโอกาสในการเอาเงินสามล้านเนี้ยไปต่อยอดไงถ้า พี่ซื้อบ้านเงินสดสามล้านมันหมดไปแปลว่าเงินสามล้านที่มีอยู่ตอนนี้เราได้กำไรจากมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติพี่เอาสามล้านเนี้ยไปลงทุนอย่างอื่นพี่ไปซื้อหุ้นพี่ไปซื้อคริปโตพี่อาจจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นอาจจะได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ดังนั้นเงินสามล้านเนี่ยถ้าพี่เอาไปต่อยอดพี่ต่อยอดได้เยอะก็เลยกลายเป็นว่าเอาถ้าอย่างนั้นเงินสามล้านมันหมดไปกับการซื้อบ้านพี่ก็จะหมดโอกาสการเอาสามล้านเนี่ยไปต่อยอดอย่างอื่นฉะนั้นพี่เลยเลือกที่จะผ่อนบ้านดีกว่าแล้วเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยเอาไปต่อยอดเองด้วยการลงทุน
แต่พอมองว่าการที่เอาไปลงทุนที่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าเราจะได้กลับคืนมาจำนวนที่แบบสมน้ำสมเนื้อแล้วการที่ผ่อนอ่ะมันยังมีค่าดอกเบี้ยดอกเบี้ยต่างๆที่ต้องจ่ายกับการที่แบบผ่อนบ้านฟ้าลองไปหามาแบบบ้านสมมติสามล้านอ่ะผ่อนจนครบสัญญาสมมติสามสิบปีอ่ะดอกเบี้ยคือเป็นล้านเลยนะคะแล้วล้านหนึ่งตรงเนี้ยเราจะจ่ายเพิ่มไปทำไมแล้วเงินที่ว่าเอาไปลงทุนถ้าเกิดสมมติช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีลงทุนในต่างๆแล้วแบบเราไม่ได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนมาที่ดีขนาดนั้นจริงๆอ่ะแล้วมันขาดทุนอ่ะเราไม่ได้จะยิ่งเสียก็เสียหรอคะ
การลงทุนมีความเสี่ยงก็จริงเราอาจจะลงทุนไปด้วยเงินต้นเท่านี้ได้กำไร สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ความสามารถในการเอาไปต่อยอดแต่ถ้าสมมติเราไม่คิดอะไรเราไปซื้อกองทุนเราไปซื้อหุ้นปันผลเนี้ยหลักเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเราได้มาแน่ๆอยู่แล้วฉะนั้นถ้าฟ้าจะกังวลว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยผ่อนบ้านมาเสียดอกเบี้ยเป็นล้านไม่ใช่หรอพี่ก็จะบอกว่าใช่เสียดอกเบี้ยเป็นล้านแต่เงินต้นสามล้านเนี่ยพี่เอาไปหาเงินมาให้มันงอกเงยได้มากกว่าล้านไงเช่นถ้าพี่เอาไปลงทุนได้เงินสองล้านมาพี่จ่ายดอกเบี้ยล้านหนึ่งพี่ก็ยังได้กำไรอีกล้านหนึ่งเห็นปะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนลงทุนแล้วเขาจะได้กำไรเสมอไปไม่ใช่หรอคะ เห็นหลายคนลงทุนเราก็แบบขาดทุนก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรู้แล้วสามารถ invest เราจะได้กลับมา บางทีการ invest ออกไปอะมันไม่ได้แปลว่าเราใช้ความสามารถเราอย่างเดียว มันประกอบไปด้วยเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกมากมาย การที่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีที่อยู่แบบมั่นใจมั่นคงแน่นอนแบบมันเป็นอสังหาริมทรัพย์มากกว่าอะไรที่แบบลอยๆขึ้นมาเป็นสิ่งที่แบบคริปโตอย่างเงี้ยเราแบบจะมั่นใจได้ไงว่าอีกสิบปีข้างหน้ามันจะแบบดีจริงๆมันมีหลายอย่างมากกับการที่แบบลงทุนไปแล้วจะได้ผลจริงไหมแต่บ้านอะอย่างน้อยเรามีเป็นหลักเป็นแหล่งมีที่อยู่ที่อยู่ตรงเนี้ยแน่ๆมั่นใจว่าแบบเป็นของเราเราไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไล่ออกในอนาคตแล้วเราจะไม่มีที่อยู่
แต่มีบ้านอยู่แต่ไม่มีเงินกินข้าวก็แย่พอกันนะถ้าสมมุติว่ามีบ้านมีเงินสามล้านเนี่ยแล้วเราบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราผ่อนแต่ละเดือนเดือนละสองหมื่นผ่อนผ่อนไปแปลว่าเรายังมีเงินเก็บอยู่อีกประมาณสองล้านกว่าถ้าสมมติไม่เอาไปลงทุนอะไรเลยถูกไหมแต่ถ้าสมมติฟ้าซื้อบ้านสามล้านแล้วเงินเก็บในบัญชีอ่ะมันเหลือศูนย์ละคือมีวิกฤตเศรษฐกิจมามีบ้านให้อยู่แต่ไม่มีเงินกินข้าวนะ
แต่ก่อนที่เราจะซื้อบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องมีการจัดการทางการเงินที่ดีกว่านี้ไหมเงินสามล้านที่ว่าเราอาจจะหมายถึงว่าเราเก็บเงินก้อนเนี้ยไว้สำหรับซื้อบ้านแต่ว่าหลังจากนั้นอะเราจะต้องมีการบริหารทางการเงินอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเลือกจะผ่อนหรือว่าจะเลือกจ่ายเต็มจำนวนแปลว่าเราอะก่อนที่เราจะเลือกมีหนี้หรือทรัพย์สินก้อนใหญ่แบบเนี้ยเราจะต้องจัดการทางการเงินให้ดีก่อนไหมว่าเราจะต้องมีเงินสำรองใช้แต่ว่าการที่สมมติอะฟ้ามีเงินห้าล้านฟ้าแบ่งสามล้านมาจ่ายอันเนี้ยอีกสองล้านฟ้าก็ไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกันมันอาจจะมีเงินน้อยกว่าการที่ผ่อนจ่ายก็จริงแต่ว่าฟ้ามั่นใจแน่ๆว่าหลังจากเนี้ยสมมติผ่านไปสิบปีข้างหน้าลูกหลานฟ้าก็ยังมีที่อยู่ไม่ต้องมานั่งรอดูหรือว่าต้องมานั่งรอเช่าหรือผ่อนต่อจากฟ้า
งั้นถ้าสมมุติเราเอาสมการเดียวกันก็คือมันมีเงินต้นห้าล้านเหมือนกันแล้วเราจะซื้อบ้านสามล้านเนี่ยแปลว่าเงินที่เรากำลังพูดถึงเม็ดเงินลงทุนมันคือสามล้านถูกไหมถ้าเมื่อกี้ฟ้าบอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เงินลงทุนของเราเนี่ยมันจะได้กำไรมากกว่าที่จะขาดทุนเราก็จะต้องถามว่าขาดทุนในที่นี้คืออะไรถ้าถามพี่ขาดทุนในที่นี้ก็คือเงินที่เอาไปผ่อนบ้านโดนดอกเบี้ยเท่าไหร่ เช่นผ่อนบ้านโดนดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าพี่เอาเงินสามล้านเนี่ยไปลงทุนจนได้ดอกเบี้ยมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพี่กำไรถูกไหมพี่อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเอาไปลงทุนให้มันได้กำไรเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขนาดนั้นพี่แค่ได้กำไร สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมากกว่าดอกเบี้ยที่พี่ผ่อนอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพี่มีส่วนต่างที่ได้กำไรแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฉะนั้นโจทย์มันก็คือเราหาอะไรที่เราไปลงทุนแล้วได้ดอกเบี้ยอย่างมั่นคงแน่นอนมากกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านไหมถ้ามันมากกว่าได้ก็แปลว่าสิ่งนี้มันได้กำไรมากกว่า
แต่สุดท้ายฟ้าก็มองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเงินในอนาคตอยู่ดีที่เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงสมมติการลงทุนที่ว่าทำธุรกิจเราจะมั่นใจไงว่าไม่เจ๊งเราเอาไปลงทุนในหุ้นจะรู้ได้ไงว่าหุ้นตัวนี้มันจะดีในอนาคตต่อไปมีหลายอันที่แบบปั่นกระแสแล้วจากนั้นก็หุ้นตกคริปโตอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงผันผวนถ้าเกิดจะเอาระยะสั้นก็น่าจะอาจจะได้แต่ว่ามันก็ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาต้องมานั่งเช็คตลอดเวลามี invest อะไรอย่างอื่นที่เราจะมั่นใจว่าในอนาคตเราจะได้เงินก้อนที่แบบได้กำไรมากกว่าจริงๆหรอคะบ้านน่ะเป็นอสังหาริมทรัพย์ยังไงมูลค่าก็มากขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพี่นพอีกค่ะ
จริงๆที่ฟ้าพูดมาพี่เข้าใจแล้วพี่ว่ามันก็ไม่ผิดมูลค่าบ้านถ้าเราได้ซื้อเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่แค่ชวนคิดว่าตอนก่อนที่จะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาเงินสดไปทิ้งตรงนั้นเลยเหรอในวันที่ทุกคนเขาเอาเงินสดไปต่อยอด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 หาเงินได้มากมายเรากลับบอกว่าเงินสดเก็บมาตั้งนานสามล้านห้าล้านเนี่ยเราพร้อมที่จะทำให้มันเหลือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบธนาคารเอาไปเลยแล้วธนาคารเอาไปทำกำไรต่อเองได้ทั้งที่จริงเงินก้อนเนี้ยเราก็ทำกำไรต่อกับมันได้เหมือนกันพี่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วซื้อบ้านก็คงไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้เป็นเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ยังได้กำไรจากการที่เรามีอุตส่าห์มีเงินก้อนสามล้านตัวเนี้ยไปด้วย
แต่ว่าอันนั้นที่ว่าเพราะว่าการที่ลงเงินก้อนไปกับธนาคารอะไรต่างๆแล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์มันยังดีกว่าการที่มานั่งผ่อนแล้วก็ต้องเสียค่าดอกเบี้ยแต่ละเดือนแบบนั้นนะคะแล้วดอกเบี้ยบ้านมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยเราไม่มีแต่เสียกับเสียแล้วก็เสียมากขึ้นต้องมานั่งเสียเงินในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องเสียหรอกค่ะทั้งที่เรามีเงินอยู่แล้ว
ถ้าในฐานะคนที่วางแผนการเงินเนี่ยพี่จะบอกว่าเราจำเป็นต้องวิเคราะห์ว่าอะไรคือความเสี่ยงมากกว่ากันระหว่างความเสี่ยงมีสอง option นะ option แรกคือเรามีเงินสามล้านกอดไว้กับตัวเพราะว่าไม่ได้ซื้อเงินสดความเสี่ยงของเรื่องนี้คือเรากำลังเสีย สามเปอร์เซ็นต์ ให้ธนาคาร นี่คือความเสี่ยงข้อแรกแต่อีก option หนึ่งก็คือเราปลอดภัยจากดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเสียให้ธนาคารแต่ความเสี่ยงของเราคือไม่มีเงินแล้วมีเงินน้อยมีเงินในกระเป๋าไม่เยอะละฉะนั้นสองความเสี่ยงเนี้ยเป็นความเสี่ยงเหมือนกันแค่เสี่ยงคนละด้านใช่ไหมด้านหนึ่งคือเสี่ยงที่ต้องจ่ายธนาคารทุกเดือนเดือนละ สามเปอร์เซ็นต์ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือไม่เสี่ยงละที่ต้องเสีย สามเปอร์เซ็นต์ แต่เสี่ยงที่เงินก้อนหายไปทั้งก้อนไม่มีโอกาสเอาไปต่อยอดในฐานะคนวางแผนการเงินเราก็จะถามว่าทำยังไงให้เรายังได้ทั้งสองอย่างอยู่มันไม่จำเป็นต้องจับปลาข้างใดข้างหนึ่งเราจับปลาทั้งสองข้างได้ถ้าเราบริหารดีพอฉะนั้นคำว่าดีพอในที่นี้เมื่อกี้ที่ฟ้าพูดเนี่ยมันคือเรื่องความเสี่ยงความเสี่ยงในที่นี้ก็คืออะไรที่เรียกว่าเสี่ยงเสี่ยงคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงถูกไหมเช่นไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วมันจะเงินหายหมดไหมไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วปีหน้าปีต่อไปมันจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือความเสี่ยงในการที่บอกว่าเอาไปหารายได้เพิ่มแต่ความเสี่ยงอีกอันหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่ดอกเบี้ยธนาคารมันเพิ่มขึ้นทุกๆวันคำตอบก็คือถ้าเราทำให้ความเสี่ยงของธนาคารมันอยู่กับที่หรือมันลดลงได้ฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าพี่มีวิธีจัดการความเสี่ยงนี้ล่ะคือพี่ทำให้ความเสี่ยงในการจ่ายดอกเบี้ยธนาคารมันอยู่กับที่หรือมันค่อยๆลดลงได้พูดง่ายๆก็คือตราบใดที่ผ่อนอยู่ดอกเบี้ยจะอยู่ต่ำๆอย่างนี้ตลอดแล้วพี่ไปหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เอาเงินเนี่ยไปลงทุนหรือไปทำอะไรก็ได้ให้มันได้กำไรมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เช่นหุ้นปันผลกองทุนปันผลในประเทศไทยที่ได้ตอบแทนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้หาได้ทั่วไปแปลว่าถ้าเราสามารถล็อกดอกเบี้ยของธนาคารไม่ให้ขึ้นไปมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้แปลว่าพี่ก็จะเสี่ยงน้อยอยู่เสมอ
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าดอกเบี้ยธนาคารจะไม่พุ่งขึ้น เพราะใครๆก็รู้ว่าดอกเบี้ยธนาคารโดยเฉพาะกู้บ้านอะดอกเบี้ยแพงจะตายบางคนเขาจ่ายค่าบ้านเงินต้นหักไปแบบร้อยหนึ่งแต่ว่าค่าดอกเบี้ยแบบหมื่นห้าอย่างเงี้ยแล้วจะ control สิ่งนี้ได้ยังไงให้ดอกเบี้ยบ้านไม่พุ่งขึ้น เรากำหนดไม่ได้ธนาคารต่างหากเป็นคนกำหนด
ฟ้าพูดถูกคนกำหนดดอกเบี้ยคือธนาคารไม่ใช่เรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ในฐานะผู้บริโภคก็คือจริงๆแล้วอำนาจต่อรองอยู่ที่เราไม่ใช่ธนาคาร ทุกที่เป็นเหมือนกันหมด อย่างพี่เนี่ยใช้ค่ายมือถือเจ้าหนึ่งอยู่เป็นเจ้าสีแดงนะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าทำไมค่าบริการมันแพงขึ้นทุกวันเลย เก็บแต่ค่านู่นค่านี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย พี่รู้สึกว่าพี่เป็นลูกค้าที่ดีนะ จ่ายเงินเขาก็เยอะ บริษัทพี่ทั้งบริษัทก็ใช้ของเขาหมดเลย แทนที่อยู่ด้วยกันมากขึ้น แทนที่จะลดลง ดันมาเพิ่มค่าบริการ พี่ก็เลยไปบอกอีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายสีเขียวว่าผมย้ายค่ายมาได้ไหม แล้วคุณมีอะไรที่ให้มากกว่า อันเนี้ยค่ายโทรศัพท์เขาเรียกว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ฟ้าคิดว่าค่ายสีเขียวเนี่ยเขาต้อนรับพี่ไหม เขาต้อนรับเลย เพราะเขารู้ว่าพี่ใช้แต่ละเดือนเนี่ยพี่ใช้เยอะมาก พี่จ่ายเงินแต่ละเดือนให้เขาจ่ายเยอะมาก เขาเลยบอกว่าโอ้ลูกค้าชั้นดีอย่างคุณเนี่ยย้ายมาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าย้ายมาเนี่ยให้โปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้แถมอันนี้ให้ด้วย อันเนี้ยคือการต่อรอง ซึ่งในขาแบงค์เราทำได้เหมือนกัน แบงค์ทุกแบงค์อยากได้อะไร อยากได้ลูกค้าชั้นดี ถ้าเราเป็นลูกค้าชั้นดีอยู่แล้ว เราผ่อนกับธนาคารเดิมมาไม่เคยเบี้ยวเลย แต่กับธนาคารเดิมกลับขึ้นราคาเราทุกวัน ขึ้นดอกเบี้ยเราทุกวัน ขึ้นทุกครั้งที่มีโอกาสได้ คำถามคือทำไมเราต้องยอม เราไปหาธนาคารอื่น ที่เขายอมให้เราลดดอกเบี้ยลง ให้ดอกเบี้ยที่ถูกลง ให้โปรโมชั่นที่ดีขึ้นได้ไหม เนี่ยคือการต่อรองของเราในฐานะผู้บริโภค
เราจะทำสิ่งนั้นได้จริงๆเหรอคะ เพราะปกติเวลาเราติดต่ออะไรธนาคารทุกอย่างมันมีดอกเบี้ยทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาให้ดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้ เราจะคุยกับเขาได้ยังไง ในเมื่อทุกอย่างมันถูกกำหนดตายตัวไว้อยู่แล้ว เขาจะมีอะไรพิเศษให้เราขนาดนั้นได้ไง พนักงานเขาจะมาลดพิเศษให้สำหรับคุณอย่างนี้มันจะทำได้ไงอะคะ
จริงๆขาที่พี่พูดมาเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยนะ มันเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้ว เขาเรียกว่าการรีไฟแนนซ์บ้าน รีไฟแนนซ์บ้านก็เหมือนกับการย้ายค่ายโทรศัพท์ ย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้คือย้ายแบงก์บ้านเดิมของเรา เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสัญญาผ่อนบ้านของเราอาจจะผ่อนอยู่กับธนาคารกอไก่ เราไปบอกธนาคารขอไข่ว่าให้ได้ถูกกว่านี้ไหม ถ้าสมมติเขาให้ได้ก็ดี เราก็ย้ายไป ถ้าเขาให้ถูกกว่าไม่ได้ เราก็ไม่ต้องย้ายเห็นไหมไม่มีอะไรที่เราเสียหายเลย มีแต่ได้กับเสมอตัว ฉะนั้นการรีไฟแนนซ์จึงเป็นสิ่งที่มีมาอยู่แล้ว ทุกธนาคารรู้จักสิ่งนี้อยู่แล้ว เขาแค่ไม่ค่อยได้บอกเรา เพราะเขาจะบอกทำไมในเมื่อเขาจะเสียโอกาส สิ่งที่เราต้องทำมากกว่าก็คือรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้แหละเราเรียกว่าการบริหารการเงิน อย่างการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบให้ดี เราจะพบว่าทุกธนาคารพยายามแข่งกันอยู่ตลอดเพื่อดึงลูกค้าเข้าไป เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายิ่งช่วงนี้คนกู้บ้านใหม่น้อยลง อสังหาซบเซา เขาก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วทำยังไงดีให้เขาได้ลูกค้าใหม่ๆ เขาก็อยากได้ลูกค้าชั้นดีที่ผ่อนอยู่ที่อื่น ให้ย้ายมาอยู่กับเขา เขาก็ออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้เรา บางที่ฟรีค่าธรรมเนียม บางที่ดอกเบี้ยที่ประกาศอยู่หน้าธนาคารเป็นดอกเบี้ยหนึ่ง แต่พอมาคุย รู้ว่าโอ้เป็นคนรายได้ดีเหรอครับโอ้เป็นหมอเหรอครับอาชีพมั่นคงโอ้เป็นอันนี้ทำงานมาแล้วห้าปีการงานมั่นคงนะครับลดดอกเบี้ยให้อีกก็มีเนี่ยคือธนาคารอยากได้ลูกค้าฉะนั้นเราต้องเข้าใจใหม่ถ้าเราเป็นลูกค้าที่ดีเราเป็นคนดีนะครับเราไม่ใช่คนที่ต้องง้อแบงค์แบงค์ต้องง้อเรา ฉะนั้นจริงๆแล้วที่เราเถียงกันอยู่เนี่ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเลยจริงๆมันเป็นวิธีที่เราใช้บริหารความเสี่ยงได้ทั้งคู่เช่นพี่รู้สึกว่าพี่มีเงินสดมากพอพี่ไม่ได้กังวลกับเงินสามล้านที่ต้องจ่ายออกไปตรงนี้พี่อยากสบายใจกับการที่มีบ้านเป็นเจ้าของไม่ต้องมากังวลว่าวิกฤตไหนบ้านจะโดนยึดหรือเปล่าจริงๆวิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีแต่ถ้าสมมติเราเป็นคนที่บอกว่าอยากบริหารเงินให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ชอบที่เงินมันอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วไม่ได้งอกเงยอะไรแบบเนี้ยการเลือกไปผ่อนก็อาจจะดีกว่าสรุปคือทั้งสองเวเนี้ยสำหรับพี่ทำได้ทั้งสองอัน
โอเคค่ะฟ้าเข้าใจว่าแต่ละคนพื้นฐานอาจจะต่างกันก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแต่สำหรับตรงเนี้ยตอนแรกฟ้าคิดว่าการที่ผ่อนอะมันคือการขาดทุนถ้าเกิดสำหรับพี่นพอะว่ามันได้กำไรอะพี่นพคำนวณให้ฟ้าดูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคเรามาลองตั้งสมการกันเมื่อกี้ตามที่ฟ้าเข้าใจเลยว่าถ้าสมมติเราผ่อนบ้านสามล้านแล้วเราโดนดอกเบี้ยธนาคารอยู่เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยธนาคารปีละประมาณ เก้าหมื่น บาทซึ่ง เก้าหมื่น บาทในที่นี้คือดอกเบี้ยที่เราต้องเสียต่อปีนะรวมกันแล้วเราผ่อนบ้านประมาณสามสิบปีก็เท่ากับเราเสียดอกเบี้ยประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านฟ้าเลยมองว่ามันขาดทุนถูกไหมเพราะเราจะเอาดอกเบี้ยไปจ่ายเขาทำไม สองจุดเจ็ด ล้านอันนี้คือความเข้าใจที่ ถูกต้องในเบื้องต้นก่อนแต่พี่กำลังบอกว่าถ้าเราสามารถควบคุมให้รายจ่ายค่าดอกเบี้ยของเราเนี่ยอยู่ที่เท่านี้ได้ลองนึกดูนะคือเรามีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ย สองจุดเจ็ด ล้านใช่ไหมเมื่อกี้จำไว้ในใจนะแต่พี่บอกว่าสามล้านนั้นเดี๋ยวเราหาวิธีเอาไปทำให้มันงอกเงยได้เช่นเราเอาไปหากองทุนหรือว่าหาหุ้นที่เขาปันผลเป็นประจำหรือว่าผลตอบแทนสม่ำเสมอเช่นเราไปดูในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เราไปดูในกองทุนรวมต่างๆวันนี้เอากองทุนที่มีชื่อเสียงอยู่ในบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนของไทยเลยนะซึ่งหาได้ทั่วไปเลยนะครับในบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยนี่แหละที่แบบโอ้จ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สม่ำเสมอเนี่ยอันนี้หาได้ทั่วไปในตลาดหุ้นเลยฉะนั้นสมมุติเรากำลังพูดถึงเอาตัวต่ำแล้วกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยแปลว่าพี่มีเงินต้นเนี่ยสามล้านบาทนะแต่ว่าพี่เนี่ยสามารถสร้างกำไรจากมันได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเมื่อกี้จำได้ไหมพี่บอกพี่มีเงินสามล้านพี่เก็บสามล้านนี้ไว้ก่อนพี่ไม่ได้เอาไปซื้อบ้านเงินสดพี่กู้บ้านด้วยเงินแบงค์และพี่มีภาระที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเขา เก้าหมื่น บาทต่อปีถูกไหมนั่นคือ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นดอกเบี้ยแบงค์แต่ว่าพี่เนี่ยเอาเงินสามล้านก้อนนี้ไปลงทุนแล้วได้แสนห้าต่อปีแปลว่าพี่จะได้กำไรประมาณ หกหมื่น บาทต่อปีถูกไหมเรามาลองคิดของตลอดสามสิบปีดูกันนะเมื่อกี้เราบอกว่าสามสิบปีเรามีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยแบงค์สองล้านเจ็ดถูกไหมสองล้านเจ็ดคือรายจ่ายที่จะออกไปเพราะดอกเบี้ยโดนคิดแต่เราบอกว่าถ้าเราลงทุนเราจะได้เงินแสนห้าต่อปีสามสิบปีก็คือ สี่จุดห้า ล้านแปลว่าสามสิบปีผ่านไปที่พี่ทำแบบนี้เนี่ยนอกจากพี่จะได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วเพราะพี่กู้แบงก์มาเนาะแล้วก็ผ่อนหมดแล้วพี่ยังได้กำไรจากส่วนต่างของดอกเบี้ยด้วยอีกหนึ่งล้านแปดแสนบาทแปลว่าพี่ทั้งได้เป็นเจ้าของบ้านและพี่ก็ยังได้กำไรเพิ่มอีกล้านแปดเนี่ยคือการบริหารการเงิน แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่ฟ้ากังวลถูกต้องเลยที่ฟ้ากังวลว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยที่พี่ต้องจ่ายธนาคารเนี่ยเมื่อกี้พี่คำนวณว่าพี่หาได้ห้าแล้วก็ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยอีกสามถูกปะพี่เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แต่ถ้าดอกเบี้ยที่พี่ต้องจ่ายธนาคารมันขึ้นมาขึ้นมาล่ะแบบนี้พี่ก็ขาดทุนสิคำตอบคือใช่ไงเราเลยต้องรู้จักการรีไฟแนนซ์การรีไฟแนนซ์บ่อยๆทำให้นี่คือเงินที่เราหาได้มันสูงกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายอยู่เสมอถ้าผ่อนผ่อนไปธนาคารครบสามปีจะขึ้นดอกเบี้ยเรารีไฟแนนซ์เราจะกดดอกเบี้ยให้ได้ต่ำอยู่เสมอแล้วมันก็จะทำให้เราได้กำไรจากตรงเนี้ยตลอดระยะเวลาการผ่อนดังนั้นนี่คือมุมมองในการบริหารการเงินของพี่สำหรับพี่พี่ไม่อยากจะให้เงินที่มันนอนอยู่ในบัญชีพี่มันเสียโอกาสพี่เลยมองหาการลงทุนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแน่นอนสิ่งที่มันต้องแลกมาก็คือเราต้องคอยจับตาดูอยู่ตลอดว่าเราจะไปลงทุนมันจะเป็นการลงทุนแบบไหนความเสี่ยงมันเป็นยังไงมันน่าจะได้ไหมได้มากกว่าเสียหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องมามอนิเตอร์ตลอดด้วยว่าดอกเบี้ยบ้านมันจะขึ้นเมื่อไหร่เราจะสามารถรีไฟแนนซ์ตลอดเพื่อให้ต้นทุนของเรามันถูกลงอยู่ตลอดได้ไหมมันก็มีข้อดีแต่มันก็แลกมากับการที่เราต้องใส่ใจในการวางแผนบริหารเงินมากขึ้นนี่คือในมุมมองของพี่
โอเคค่ะ ก็เข้าใจในมุมพี่นพเหมือนกันว่าทางฝั่งพี่นพก็อาจจะต้องมีรีไฟแนนซ์แล้วก็ต้องใช้เวลาในการที่ศึกษาเรื่องการลงทุนเพิ่ม ส่วนฟ้าเองก็สบายใจกับการที่ฟ้ามั่นใจว่าฟ้าจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่มีภาระส่งต่อไปหาลูกหลานค่ะ